สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับสำหรับทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ นอกจากที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งเป็นระดับ high-end นะครับเราก็ยังยินดีรับแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับที่ทางลูกค้านะครับได้ติดตั้งระบบเครื่องเสียงมาจากที่อื่น หรือระบบเครื่องเสียงของท่านนะครับมีปัญหานะครับก็สามารถนำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการตรวจสอบและวิเคราะห์ได้นะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda3 นะครับวันนี้ทางลูกค้าก็ได้นำรถมาทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการแก้ไขระบบ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ว่าวันนี้เราจะทำการแก้ไขระบบในส่วนตรงไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda3 คันนี้นะครับเราไปดูในส่วนของชุด power นะครับดูครับ ฟิวส์นะครับที่ติดตั้งมาในรูปแบบนี้นะครับก็ใช้สาย cable tie รัดกันมานะครับเห็นนะครับ เวลารถมีการเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดนะครับการเสียดสีนะครับอาจจะมีการลัดวงจร และนอกจากนั้นเห็นไหมครับลงมาดูนะครับในส่วนของสายนะครับเห็นไหมฮะ นะครับ อันนี้เป็นสายรีไซเคิลนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คดูนะครับ ว่าไอ้สายรีไซเคิลนะครับมันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราทำการถอดฟิวส์มาดูนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดดูแล้วท่านจะเห็นนะครับว่าไอ้สายรีไซเคิลเนี่ย นะครับ รูปร่างมันแบบไหน เราจะทดสอบแบบไหนนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเรามองในผิวเผินนะครับ มันก็เป็นเหมือนทองแดงเป็น copper เห็นไหมฮะ นะครับ เห็นไหมฮะ สำหรับขั้นตอนในการทดสอบง่ายๆนะครับ เห็นไหมหนึ่งนะครับ สายที่เป็นสายรีไซเคิลใช้นานๆปุ๊บมันจะเป็นออกไซด์ นะครับ การทดสอบง่ายๆนะครับ เราก็ลองใช้จะเป็นพวกคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้ครับ ลองขูดเข้าไปดูฮะ ครับ เห็นไหมฮะ เราเห็นความแตกต่างไหมครับ เห็นไหมฮะ พอขูดปุ๊บจะมีขาวขึ้นมาเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นสายนะครับ เป็นพวก zinc นะฮะ แล้วก็มาชุบ copper เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นความชัดเจนไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือสายรีไซเคิลนะครับ ถ้าเรามองโดยทั่วไปก็เป็นทองแดง แต่จริงๆ พอเราทดสอบปุ๊บง่ายๆแค่นี้นะฮะขูดปุ๊บ คือขูดตรงไหนนะครับ ก็ขาวไปหมดเลยนะ เห็นชัดไหมครับนะฮะ นี่คือสายรีไซเคิล เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ เปลี่ยนสายชุด power ใหม่ พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ใหม่ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการเปลี่ยนสายและติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับอันดับแรกเรามาดูครับดูขั้นตอนในการวายสายนะครับเราได้เลือกใช้สายนะครับมาตรฐาน OFC นะครับมาทำการวายสายนะครับพร้อมกับตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผงฟิวส์เห็นไหมครับเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับพร้อมกับทำเพจนะครับมาทำการยึดเจ้าตัวแผงฟิวส์เห็นไหมครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเวลา service ต่างๆ ก็จะไม่ไปเกะกะนะครับนี่คือขั้นตอนและมาตรฐานนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการติดตั้งเจ้าตัว Power Amp นะครับที่เราจะทำการแก้ไขนะครับหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัว Power Amp ใหม่นะครับทำการยึดให้มันแน่นหนานะครับและนอกจากนั้นนะครับดูสายนะครับเดี๋ยวเราทำการลดสายใหม่เลยครับอันนี้ก็เป็นสายรีไซเคิลเหมือนกันเห็นไหมนะครับ พวกนี้นะครับเป็นออกไซด์หมด นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการนะครับวายสายใหม่ทั้งระบบเดี๋ยวเราใช้สายมาตรฐาน OFC นะครับของยี่ห้อเบลิกมาทำการวายสายพร้อมกับทำการนะครับติดตั้งอยู่ตัว Power Amp นะฮะให้มีความแน่นหนานะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่โขกเขกโขกเขกนะครับพร้อมกับทำการวายสายชุด power ใหม่ นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการวายสายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Power Amp นะครับในรถ Mazda3 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับดูขั้นตอนในการวายสายชุดนำสัญญาณนะครับมีการใช้วัสดุนะครับมาทำการห่อหุ้มนะครับ เพื่อป้องกันพวกคลื่นสนามแม่เหล็ก แล้วดูนะครับการวายสายของชุด speaker เห็นไหมครับ นะครับมีการห่อหุ้มครับจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเห็นไหมแยกส่วนนะครับเห็นไหมครับแตกต่างจากของเดิมโดยสิ้นเชิงนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Power Amp นะครับในรถ Mazda3 คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนในการแก้ไขระบบ รวมทั้งนะครับขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว Power Amp รวมทั้งขั้นตอนในการวายสายที่ได้มาตรฐานของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบความใสนะครับรายละเอียดได้ชัดเจนขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาทำการทดสอบฟังดูนะครับ
You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You forget the sun in his jealous sky as we walk in fields of gold. So she took our love for to gaze a while upon the fields of barley.
In his arms she fell as her hair came down among the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? We'll forget the sun.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ เสียงเขาร้องโปร่งใสกังวานนะครับ นี่คือสาเหตุนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำนะครับเทคนิคในการวายสายนะครับ เราเลือกใช้สายซึ่งมีคุณภาพ รวมทั้งการ set up นะครับเช็ค phase นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เราจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับ สำหรับโปรเจกต์นะครับในการแก้ไขระบบนะครับในรถ Mazda3 วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ